ครับเราไปดูกันที่แบนครับผม UD Vessuwan ครับเลือกแบนเป็น Y และลีซินนะครับผมตัดป่าไป สอง ตัวเลยนะครับผมส่วนของ MiTH ครับเลือกแบนกากัสและอาคารินะครับผมนะก็เป็น
อืม
mage ที่ค่อนข้างที่จะดีแหละนะครับผมกากัสในตอนนี้ยืนเลนแข็งนะครับผมสามารถทำจังหวะได้ดีนะครับอาคาริมีความสามารถในการ
ใช่ครับ
execute นะครับหรือว่าฆ่านะครับ
ครับ
damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงและจัดจ้านครับ
อืม
แล้ว first pick มาเป็นซิงค์นะครับจาก UD Vessuwan ครับส่วน MiTH เลือกเป็นคามิลและโอลาฟนะครับสองตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะดีเลยมีเอ่อมีความสามารถในการฆ่าแล้วก็เอาชีวิตรอดได้ดีครับ
ครับ จะเป็นวูคองกับยาสุโอะหรือเปล่านะฮะ ทางด้าน UD Vessuwan ครับ
อืม อันนี้ที่ต้องบอกว่าเป็น gank เพื่อนโอนะเพราะว่าซิงค์เนี่ยก็สามารถที่จะ
ครับ
knock up ได้เพื่อชงให้กับยาสุโอะขึ้นไป
อืม
gank lane นั่นเองนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้วูคอง
ครับผม
ส่วนวูคองเนี่ยเอามาใช้งานในตอน
อ่า
team fight นะครับเห็นในเกมเมื่อวานนี้นะครับผมบอกเลยว่าวูคองโดดไปทีนี่ไส้ระเบิดวิ่งหนีกันทุกคนนะครับผมแต่ว่าในเกมนี้ครับตัวที่หลุดออกมานั่นคือโอเรนโซนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วในเมื่อวานนี้จะโดนแบนแบนบ่อยมากๆนะครับผมสำหรับมังกรตัวนี้มีความสามารถในการ
อืม ครับ ใช่ครับ
rotate lane เก่งมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะฮะถ้าไม่นับตัวของ Twisted Fate ที่ใช้ Destiny ลงไปนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีความสามารถในการ rotate lane จากกลางไปที่เลนอื่นได้เร็วมากๆครับ
ปล่อยโอเรนโซหลุดนี่ไม่แน่ใจว่ายังไงฮะสำหรับทางด้านตัวของฝั่ง UD ครับผม
ครับผมแล้วก็มันเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ตัวอาเชนี่เนี่ยชอบเล่นนะครับผมส่วนของ Orient Soul ครับอ่ะกลับมาที่
ครับ
UD Vessuwan นะครับผมหยิบ carry มาเป็นคอกินะครับผมแล้วก็ support มาเป็นบอม
อืม
ส่วนของ MiTH ครับเลือกมาเป็นไคสะและจาน่านะครับผมเอามาเบรกวูคองหรือว่า
ครับ
combo เพื่อนโอนั่นเองนะครับผมจาน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพลังในการขัดขวางอยู่แล้วครับ
ครับ
สำหรับตัวของ
มี
line up เนี่ย
Disable เนาะ
ใช่ครับผมเป็น Disable นะครับผมทาง UD Vessuwan เนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนเลยแหละนะครับว่าอยากเล่นเน้น team fight นะครับผมส่วนของ MiTH นี่เป็นจังหวะฉาบฉวยแล้วก็เล่นการจับมากกว่านะครับไคสะเป็นตัวที่ต้องมีการมี item นะครับผมคือเขามี item ชิ้นเดียวแล้วเขาไม่ได้เก่งไง
ครับ
นะครับเขาต้องมีประมาณ สอง ชิ้นถึงจะเริ่มโอเคขึ้นมาบ้างนะครับผมสำหรับตัวของไคสะมันไม่เหมือนคอกิที่ว่ามี
อืม
Trinity Force เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเริ่ม burst damage ได้แล้วนะครับผมอืม
ใช่ครับ
Phosphorus Bomb ยิงไปปั๊บหายไป ห้าร้อย หกร้อย ได้ อืม
ว่ากดดันเลนได้ดีนะในช่วงแบบพอเลเวลขึ้นจากเลเวลสี่เลเวลห้าอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับผม อืม ใช่แล้วนะครับผม
ครับ
เพราะว่า missile ของคอกิเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอ่อมี damage อยู่บ้างนะครับผมแล้วก็มัน
ครับ
cooldown เร็วนะครับ มีความสามารถในการเคลียร์ wave เร็วนั่นแหละนะฮะสำหรับตัวของคอกิครับ
อืม
ไม่เหมือนกับตัวของไคสะนะ แต่ว่าถามว่าไคสะมีปัญหาในเลนไหม ถ้าเป็นเอ่อแชมเปี้ยนแบบนี้ผมมองว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นจันน่าไงนะฮะมีโล่ให้นะครับผมใช้บอลศูนย์ช่วย save ได้ในจังหวะที่โดน engage เข้ามาครับอ่ะ
ครับผม
แล้วเกมแรกนะครับผมของวันนี้เริ่มขึ้นแล้วครับผม UD Vessuwan พบกับ MiTH ในระบบ Best of Three ครับ
ติดตามกันยาวๆครับผมวันนี้ เจ็ด แมตช์ด้วยกันนะครับ ตามที่บอกไว้ใน bracket ครับผม Blue Team ครับ ทางด้าน ยู ดี วี ครับ ยูเนมอน นะครับผม
อืม
นี่ก็เป็นอาเชนนี่ครับ
แล้วซินเนียครับเข้ามาปั่นเลยครับผม
อืม
ด้วยความที่ว่าจันน่าเนี่ยเป็นตัวที่เอ่อมี
ครับ
mobility นะ คือมันวิ่งเร็วนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ฮะก็การที่จะวิ่ง
ครับ
rotate ล่างขึ้นกลางเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างจะโอเค แต่ว่าปัญหาอย่างเดียวก็คือ ถ้าคุณวิ่งกลับมาแล้วเจอบอมดักอยู่เนี่ยมันต้องอ้อมอย่างนี้แหละนะฮะเข้ามาตรงๆไม่ได้นะครับไม่งั้นตาย
ครับ ครับผม
ตัวมันบางครับ
ซินเนียครับ
อุ้ยแล้วคีเนมอนเจ็บหนักเลยครับผมตอนนี้โดน poke ไปหนักครับ
อืม นี่ก็แบบเหมือนทางด้านเจน่าครับ เหมือนพยายามจะอ้อมไปที่ไหนสักที่ครับผมไปดูว่า vision เป็นยังไงบ้างผมก็ทิ้งเลนไปแป๊บหนึ่งฮะพอทิ้งไปแป๊บหนึ่งนี่โดนไปครึ่งหลอดเลยครับโอก
ครับ
damage เข้าไปฮะสำหรับด้านตัวของฝั่ง ซีดีครับผมแล้วก็บูการ์ดครับ
ครับผมนะฮะส่วนตัวป่าของทั้งสองทีมนะครับผมเริ่มเหมือนกันเลยนะฮะคือเริ่มที่เลดแล้วไปตัวของแรปเตอร์ครับ
ครับ
วิ่งตัดกันไปที่บูนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของชิบะครับแต่ว่าทาง ทอมมี่เนี่ยเลือกที่จะเคลียร์บูไปด้วย
ครับผม
นะครับก็จะมีเลเวลที่นำอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผม ทั้งสองตัวนี้นี่เอ่อผมมองว่าในช่วงของต้นเกมเนี่ยโอลาฟเคลียร์ได้ไวกว่านะ
มี อ้าว โอลาฟ ดูว่า jungle ใครจะ เวลไวกว่าเนาะ
ครับ
เหมือนเหมือนเกมของคู่คู่หนึ่งเมื่อวานนะที่แบบโอลาฟเลเวลไวกว่านี่ทำป่าของฝั่งตรงข้ามระเบิดเลยฮะ
ใช่ครับผมขึ้นไปทีเดียวนี่แย่เลยนะ
เดียว ใช่ครับ
มากันที่กรักครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นการ invade นิดๆหน่อยๆนะครับผมจากทางโอลาฟซึ่งถามว่ามันทำได้อยู่แล้วนะฮะด้วยตัว
ครับ ครับผม
Undertow เนี่ยที่วิ่งไปเก็บปุ๊บมันจะมันจะลด cooldown นั่นเองนะครับผมหันดีไปครับโดน
อุ้ย
knock up เข้ามาแบบนี้เจ็บครับวอย
นอก
ไม่โดนครับผมทีแบงค์ครับ
อืม ใช่ฮะ ด้านตัวของฝั่งไคสะครับ พยายามหาจังหวะเล่นครับผมแต่ก็ มี minion ครับโซนไว้อยู่แล้วก็อยู่ในระยะ turret ครับผมก็จะเข้าลำบากนิดหนึ่งนะฮะ
อุ๊ย โดนแล้วแต่ว่าทอมมี่เวลห้าครับ
อันนี้ชิบะก็โดดเปิดมาฮะทอมมี่ไงต่อแดดเข้าไปครับผมจัดการทางด้านของฝั่งชิบะหรือเปล่าทอมมี่ก็ปาดควงผิวมาอย่างนี้ first blood จะเป็นของด้านนี้ฮะอืมสบายสบายครับผมได้ไปครับทางด้าน ยู ดี วี ครับ
ครับผมนะเป็นจังหวะที่เอ่อเหมือนพยายามจะเข้าไปครับแต่ว่าไม่รู้ว่าทอมมี่เขาเลเวลห้าไง
อืม
นะครับโดนจัดหนักเลยแล้วยังมีแก๊งผองเพื่อนมาอีกถึงสี่คนเมื่อกี้นี่เป็นสี่รุมหนึ่งนะฮะชิบานี่ตายไปเลยแล้วก็เลเวลตามด้วยนะครับอันนี้ก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับผม
โอ้โห ดีครับเซเนียครับผม Disable Recall ไปได้ครับ ต่อไปทอมมี่ครับยืนอยู่ในน่าจะเป็นวอร์ดนะของทางฝั่งตัว
เอ้า
เอ็มไอ
โดนเลย
ที เอส ครับผมแล้วก็ซับยับมาผมทางด้านเล็กครับใส่ตัวครับอาเชนี่อาเชนี่ถอยเลยครับเอาเทอร์เลตครับก็น่าจะต้อง recall กลับแน่นอนเจ็บหนักขนาดนี้แต่เหมือนมีชิบะครับก็มาสแกนดูครับ
ครับเหมือนว่าตอนนี้นี่ทางรูปเกมเนี่ย
อืม
UD Vessuwan จะเดินเกมได้ดีกว่าเลยนะครับผมเพราะว่าตัวป่าเนี่ยพลาดไปในช่วงต้นนะครับแล้วก็เลนกลางเนี่ยมันมันกดดันได้ค่อนข้างที่จะยากอยู่แล้วนะครับผมสำหรับโอเรียนเซลที่เจอกับยาสุโอะครับยิงได้
ครับ ครับ
first blood ไปด้วย
แบบ skill มาผมก็ contest กันค่อนข้างดีฮะสำหรับเลนล่างครับผม เลเวลก็นำกว่าอยู่หน่อยๆครับทางด้าน UDV ครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับผมห่างกันอยู่นิดเดียวครับในนี้ก็ขึ้น หก แล้วนะครับผมทางด้าน เจ เค ครับ
ครับ
แต่นาโนคิซุยตอนนี้ก็ขึ้น เลเวล หก ด้วยเช่นกันครับผมมาดูว่า
ครับผม
ตัวของฝั่ง เวทตัวนี้เนี่ยจะแรงขนาดไหนครับ
ครับ
ซิกใช่ไหมครับผม
เล็กแห้งในเกมนี้นะครับผมเลือกที่จะ ขึ้นมาเป็น Statikk Shiv ชิ้นแรกนะครับ คือ เหตุผลในการที่ออก item ชิ้นเนี้ย เขาเอามาเคลียร์ wave สู้ Aurelion Sol ทำให้บังคับ
ครับ
Aurelion Sol อย่าบินไปไหนอ่าเพราะว่ามันเคลียร์ได้ไวขึ้นนะครับผม
อืม ครับ
มังกรตัวแรกในเกมนี้เป็นมังกรไฟนะครับผมสำคัญสุดๆไปเลยนะฮะต้อง
ครับ
contest ครับทั้งสองทีม
ครับ
บูการ์ดหยิบแพ็กเกจมาแล้วครับสำหรับตัวคอกิ
แล้วตอนนี้ก็ พยายามจะโซนก่อนนะฝั่งทอมมี่ครับ จะ ผมเข้าตรงกลางบอก เจ เค ครับกับอาเชนี่โดนพกไปนิดหนึ่งครับผมแล้วตอนนี้มีเคลียร์ครับตัวของวิชั่นวอร์ดไปก่อนครับแต่เข้าเลยครับ
ครับ
UDV ตรงนี้มาเข้มนะครับ กดดันแน่นอนของ MiTH
เป็น fight ห้า วี ห้านะครับผม
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้นี่ทาง เอ็ม ไอ ที เอ่อทาง MiTH เนี่ยยังไม่เข้ามานะ
ครับ
UDV พยายามที่จะ contest อยู่ ซึ่งผมมองว่าถ้ากระโดดเข้าไปช้ากว่านี้แล้ว
โอ้โอ้แล้วก็เปิดมาบาดจังหวะนี้ครับผมยังไงต่อบูทีผมได้อินฟโนดากอนไปแล้วก็ครับทางด้านโดกินเนมอนผมไล่ครับผมเล็กแค่ครับผมปาดข้ามไปอีกครับผมทางด้านโดของฝั่งอาเชนี่ครับในชิบะโซนไว้อยู่ครับแต่ก็น่าจะไม่ไหวผมคนเหลือเยอะกว่าผมไล่เข้าไปใส่นั่นชิบะวันนี้เล็กแข้งครับผมลุยได้ต่อใส่อาเชนี่อาเชนี่ครับผมถอยเข้านั่นเทอร์เลตไปฮะ
เยี่ยมกูดเลยครับผม play นี้ครับต้องบอกว่า UDV เนี่ยเซตไว้ได้ดีครับนะเพราะว่ามีตัวของซิงค์เนี่ยแหละที่ที่โยนโยนกาวไว้นะครับผมที่พื้นเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถที่จะวิ่งเข้ามาได้รวดเร็วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นชิบะที่เปิดแล้วเราเข้ามาปัญหาคือเพื่อนตามมาไม่ทันนะครับผมอ่ะเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับเป็นจังหวะที่พยายามเข้าไป
ครับผม อ่า ครับ
contest ครับมีไซโคนขึ้นไปนะตัวของซินเนียเนี่ยใช้บอลซูนพยายาม save แล้วนะครับผมแต่ว่าทอมมี่เข้ามาไซโคนโดนพอดีนะครับแล้วจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะทางหนีทีไล่แล้วแหละนะครับซึ่งผมมองว่ามันหนีไม่ได้อยู่แล้วอาเชนี่เนี่ยเอาชีวิตรอดไปได้จากเหล็กแห้งก็ดีเท่าไหร่แล้วครับใน
ครับ
play เมื่อตะกี้นี้
เมื่อสักครู่นี่แบบเหมือน group up ของด้าน UDV นี่น่าจะดีกว่าผมทางด้าน MiTH เนี่ยเหมือนแบบจะเข้าไป contest ทางด้าน Inferno Dragon นะแต่ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเหมือนจังหวะของทางฝั่งชิบะครับผมล้ำเข้าไปแบบลึกมากผมเนี่ยให้เพื่อนนี่ตามไม่ทันเพราะเขาก็ไม่ได้สนใจทางด้านชิบะเลยครับเขาก็ปล่อยให้ชิบะได้เข้าไปครับผมในขณะที่ ฝั่งนั้น MiTH เนี่ยนะครับอยู่แบบกระจุกกันอยู่รอบนอกผมทำให้ฝั่ง UDV เนี่ยเก็บได้ง่ายกว่าผมในโซนที่เขาโถมเข้ามา
ครับ คือจะอ้อมเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งมันก็ยากไง เพราะว่ามีเอ่อบรอมที่ยืนขวางไว้อยู่
ใช่ครับ
มีชิซุย มีทอมมี่ที่พร้อมจะกระโดดเข้าหาคุณเพื่อที่จะยกคุณแล้วโดนลัสเบฟจากเล็กแห้งนะครับ
ครับ
มันเล่นง่ายกว่านะครับผมทาง MiTH เนี่ย
ครับ
คือเขาเหมือนกับว่าเขาหาจังหวะฉับฉวยมากกว่า แล้วตอนนี้เนี่ยในเกมนี้ยังหาจังหวะฉับฉวยไม่เจอเลยนะครับ แล้วก็การหยิบ Aurelion Sol มาในเกมนี้ยังไม่แสดงผลอะไรเลย
อ่าฮะ ครับผม
นี่ครับหกนาทีผ่านไปครับยังไม่ได้ gank สักรอบครับผมจากตัวอาร์เชนี่
ตอนนี้เงินสำหรับโกนี้ก็ห่างไปประมาณ สี่พัน นะครับสำหรับด้าน ยู ดี วี แล้วก็ตัวของ Rip Hero ไปเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่า ต้องปล่อยแล้วครับผมทางด้านตัวของฝั่งมิดนะฮะน่าจะไม่ไหวครับ
ครับผม
เอาไป contest ก็น่าจะเสียเวลาเปล่านะฮะ
ทางเลนล่างมีการบวกครับ
ครับผมแล้วตอนนี้ใจก็มาหาเดินตัวของฝั่งชิซุยครับ ulti เปิดใส่เลยครับผมเดินเจครับแฟดครับหลบไปก่อนนะชิซุยครับ หลอดไปผมตรงกลางนี้ก็จัดการ turret ครับต่อครับผมริปเปอร์ผมชาร์จเข้าไปครับผมจัดการ turret กลางครับ
แล้วบอกเลยว่า
มิดไปฮะ
ไม่หยุดแค่นี้ครับทางยู
ครับผม
ดี วี อยากได้อีกหนึ่งข้อครับผมอุ้ยเข้าไปแล้ว
ครับผมแล้วก็โอ้โหครับ knock up ไปสองลอยละลิ้วกันเลยทีเดียวครับผมเราไล่ย้ำอีกทีผมจะได้ ยู ดี วี ไงต่อครับเล็กแข้งก็ถอยกลับมาครับเอาจัดจัดครับผมยาสูโอตัวนี้ครับผมหาจังหวะครับโฉบได้ดีครับแม้ว่าจะเสียแน่นอนฝั่งทอมมี่ไปครับตอนนี้คลิปพอรอผมกำลังเอาชาร์จกันอยู่แต่ทางฝั่งตัวของนี่ฮะ
เอา งานเขา
ยู ดี วี ครับกลับไม่ได้ผมโดนนั่นตัวของมิดครับผม strike กลับมาครับตายไปสองครับ
ครับผมมองว่าเกมนี้นะครับผมใน play เมื่อกี้นี้ ยู ดี วี โล่ไปนิดนึงนะครับที่เข้าไป
อ่า
drive ใน turret แบบนั้นนะครับทำให้ตัวของทอมมี่เนี่ยโดน
ครับ
turret aggro นะครับผมเสียเลือดไปเยอะมากๆแล้วเพื่อนไม่สามารถที่จะ burst ได้
ครับผมและเจเคเจอเล็กแห้งครับผมไล่ไปฮะต้องยอมจ่ายครับผม
ครับ
ทันเนอร์เฟรชไปก่อนครับ
อืมนะครับคือจริงๆก็หนีได้ง่ายอยู่แล้วแหละนะครับผมแต่ว่าจ่ายแฟดเพื่อความชัวร์นั่นแหละนะครับเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดออกไปครับมีการปิงคอทางด้านล่างขึ้นมาครับผมเล็กแห้ง
ครับผม
ตั้งลำขึ้นมาใหม่ครับใน play นี้
แห่งเมื่อกี้เขาคิดว่า damage พอครับเขาเห็นแบบริพอรัลนี่ชาร์จเข้า turret แล้วแต่มันก็ยัง aggro นะถ้าเราไปแบบจัดการ contest แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามนะครับผม
ครับ เออตัว turret ของ League of Legends
และนี่ด้านล่างอาเชนี่ผมพยายามจะหนีหรือเปล่าโดนบล็อก skill ไรบลูการ์ดผม skill วืดไปหน่อยครับและยังไงก็ทอมมี่ยังตามเก็บได้ผมสตาร์ซิครับผมเคลือบดึงกันไว้และอาเชนี่ก็ไม่รอดผมโดนไปหนักครับผมคอกีครับผมจัดการไปฮะ เรียบร้อยครับผมโอเรนโซครับตอนนี้เป็นจังหวะนี้ครับทางด้านบลูการ์ดครับวอร์รีแดดหนีออกไปก่อนครับผมยังไงนะคินเนมอนครับกับทางด้านโอซิเนียก็น่าจะไม่ได้ครับผมนะไคสะ
ครับผมไม่ตัดสินใจที่จะ Killer Instinct เข้าไปนะฮะเลือกที่จะ
ครับ
Play Safe นั่นเองครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับมังกรเกิดขึ้นมา
ใช่ครับ
มีทอมมี่แล้วก็เล็กแห้งนะครับผมแก๊งเพื่อนโอนะครับจะเข้าไปหรือเปล่า
damage ค่อนข้างแรงผมในขนาดทางด้านโอของฝั่ง
ไม่เอาครับ
ยู ดี วี เนี่ยเขา recall ครับผม regroup กลับมาไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องปล่อยครับผมตัวของดราก้อนตัวนี้ไปครับ
ครับเลือกที่จะ play safe ครับผมไม่กระโดดเข้าไปในตัวของหลุมมังกรนั่นเองครับ
ครับ
นะฮะคือจำนวนคนน้อยกว่านั่นแหละนะครับเข้าไปมันก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงนะครับ
ครับผม และนี่ครับ
โยนบูให้บูการ์ดไปครับ
อืม
ไหลขึ้นมาทางด้านบนครับผมตอนนี้สำหรับทางฝั่งของบูการ์ดสถานการณ์ทางการเงินตอนนี้ยังคงนำอยู่นะฮะ ยู ดี Vessuwan นะครับ
ครับ
แต่ว่ารูปเกมเนี่ยเหมือนกับว่าเริ่มทรงๆกันแล้วนะครับอีกประมาณ สามสิบ วินาทีบารอนาชอตัวแรกจะเกิดนะครับผมมองว่าตัวนี้แหละนะที่เป็นตัวสำคัญนะครับผมในเกมนี้เลยฮะ
ใช่ครับและตรงกลางนี้ครับผมเป็นการ
อุ้ย
trade turret ไปบนกับล่างครับผม
เอา แล้ว
ทางด้านตัวของฝั่งที่ซุยแหลมเข้ามาเฉยเลยครับยังไงดีครับ
ไม่ดีครับ
แล้วก็แฟดเข้าใส่เลยหรือเปล่าแต่ก็ต้อง regroup ถอยออกไปครับทางด้านตัวของมิด ชิซุยครับผมจะเข้าหรือเปล่า knock up ไปสามผมไซโคนมาดอกนี้ครับแต่ก็กรุ๊ปกลับอยู่ดีผมมันลึกเกินไปผมเดี๋ยวจะโดนเคาน์เตอร์กลับส่วนนั้น เจ เค ก็การมีเนียนด้านล่างนิดหนึ่งครับผมทำเลนให้ minion เนี่ยดันมาถึง turret สองครับผม
ครับผม
ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็เกิดมาแล้วครับผมทางด้านตัวของบารอนครับ
ครับนะเมื่อกี้นี่เหมือนกับว่าทางฝั่ง MiTH เนี่ยลำบากนะครับจ่ายไปถึงสอง ulti นะชิบะจ่ายแรงเราล็อกไปแล้ว
อืม
แล้วก็อาเชนี่เนี่ยจ่าย Void of Light ฮะ
และแคมป์
มันไม่มี damage หรือว่าอะไรพอเรียบร้อย
ตรงนี้วางไงครับผมปัด knock up มาจังหวะนี้หายไปอย่างรวดเร็วครับชี้ปากครับไล่ต่อครับผมเก็บหนึ่งเก็บสองไปแล้ว เจ เค เรียบร้อยไปอีกทีครับผมหาด้านหนึ่งคีเนมอนครับผมไม่รอดผมเจอด้านบูคองจัดการผมบูคองนี่เก็บรวบมาเลยผมที่ของฝั่งทอมมี่ฮะ
ครับผมนะเมื่อกี้นี่บอกเลยว่าใช้บอลซูนนะแต่ว่าก็ไม่ทันนะจากซินเนียนะครับผมเป็นจังหวะน่าเสียดายนะครับและด้วยความที่ว่าไม่มี
อืม
ulti ของอาเชนี่เนี่ยมาช่วยเบรกด้วยเพราะมีเขาไม่มี
ครับ
Void of Light นะครับแล้วชิบะเนี่ยถ้าโดนจับก็หนีไม่ได้อยู่แล้วไม่มีแร็กนาร็อกนะครับเสียบอลนชอตัวนี้ให้
อืม
UD Vessuwan ไปครับพร้อมกับสองชีวิต
เรียบร้อยครับ บารอนตัวแรกผมเหมือนทำ object ได้ค่อนข้างดีมากๆครับผม ยู ดี บี ครับแต่แน่นอนว่าภาษีมันมาดีกว่าในช่วงต้นเกมกลางเกมอยู่แล้วนะคิวเขาได้เยอะการเงินก็นำครับผม item เรียกได้ว่านำอยู่ประมาณหนึ่งชิ้นครับผมถึงครึ่งชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับณตอนนี้ครับของ
ครับ
ยู ดี บี มาต้นเกมกลางเกมได้เปรียบอย่างนี้ครับผมลุยต่อตรงกลางเลยหรือเปล่านะครับทางด้านตัวของเล็กแห้งมาครับ
อุ้ย
อาเชนนี่ครับในที
ตายนะเนี่ยถ้าไม่กลับเนี่ย
ยัง นะ ยั่วนิดหนึ่งครับทางด้านตัวของฝั่งโอเรนโซครับ
ครับผมตอนนี้ต้องบอกว่าเล็กแห้งเนี่ย solo queue ได้ทุกคนนะนะครับอย่าไปวัดเลยนะครับผม item หลักสองชิ้นขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะได้ตัวของ
ครับ
Blade of the Ruined King นั่นเองนะครับเลเวลก็นำนะครับเงินก็เยอะนะครับผมอย่าไปวัดฮะ
ครับ ครับพอนำอย่างนี้ครับผมก็กรุ๊ปมาทางด้านขวาครับผมหรือด้านล่างนั่นเองครับ bottom lane ฮะเขาก็ทำการเคลียร์ผมตัวของเทเลตไปครับ
ครับผมชิบะได้ Guardian Angel มาแล้วนะครับผมก็จะมีจังหวะเข้าที่กล้าเล่นกว่านี้นะครับแต่ปัญหาคือ
ครับผม
จะป้องกันยังไงครับถ้าโดนการ split push แบบนี้
ใช่ครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ครับ push เข้าไปด้านล่างก็พยายามจะจึงไว้ก่อนออเรนโซผมพยายามโซน minion ออกไปนะ อันนี้ก็พยายามจุกเข้าจุกออกผมเคลียร์ด้านของฝั่งวอร์ดทิ้งไปครับของ ยู ดี วี
ครับผมส่ง
ยู ดี วี พยายามจะโคก skill ไปชีบะก็แหลมมานิดหนึ่งแล้ว knock up ทางด้านของชิซุยครับยังไม่มีการเข้าทำต่อฮะ
ครับผมตอนนี้
ดึงจังหวะกันไว้เรื่อยๆครับ
เอาแล้ว
เอาละจังหวะนี้ยังไงต่อดีครับชิซุยแหลมๆอยู่นิดนึงครับแต่ก็ยังไม่ได้ผมฝั่งนั้นเยซูครับผม บล็อกไว้ก่อนครับนิดหนึ่ง
ครับผมแต่ถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าทำได้ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับผมในตอนนี้ก็
ครับผม
recall กลับบ้านไปหยิบของกันมาครับแล้วก็ขึ้นมาตั้งรับกันใหม่นะจาก UD Vessuwan ครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่ายังโชคดีนะครับที่มี Orient Soul ในเกมนี้นะครับเลยมันเลยเคลียร์ wave ได้โอเคอยู่นะครับถ้าไม่มีตัวเคลียร์เนี่ยผมว่ายากเลยแหละนะฮะสำหรับบารอนบัฟนะครับ
และตอนนี้ครับเข้ามาต่อครับโอเชียนแล้วไงดีครับโอ้โหมังกรครับจะไปอย่างไวแล้วตอนนี้มาช้าหรือเปล่าเอ่ยท่าน ยู ดี วี เพิ่งคุมกันมาแต่เลือดของทางฝั่งนี่ครับดากอนผมแล้วก็ขโมยครับ
เฮ้ยดื้อแบบนี้
steal ไปต่อครับแดดอัดเข้าสองผมลอยละลิ้วไปผมเก็บคู่เลยฮะ ทั้งซินเนียครับผมแล้วก็หน้าผมคิเนมอนนะฮะไปเลยครับผมเจน่าแล้วก็นั่นของไคซ่าครับ
เป็นจังหวะสุดฝืนนะครับผมแต่ว่ามันยื้อมันเกินจะทนนะชิบะอยู่ในหลุมคนเดียวนะครับผมเพื่อนๆถอยแล้วออกไม่ทันนะครับผมโดนจับตายไปเลย
ครับ
damage ที่ออกมาจากยูดีเวสวันค่อนข้างที่จะสูงจัดๆนะฮะตอนนี้บูการ์ดเกิดมากนะครับผมบวกกับเล็กแห้งเอาแฟดเลย
อ่ะอ่ะอ้าวอุ้ยแล้วก็โดนดีดกลับมาจังหวะนี้ผมล็อกดาวลงไปพยายามจะหนีครับผมหนีออกไปได้ครับ เจ เค ครับยังรอดอยู่ครับแต่อาเชนี่ก็เจ็บด้วยเช่นกันครับผมเขาสปิดขึ้นไปด้านบนครับยังไงต่อดีจัดการ turret ไปก่อนแล้ว turret สองด้านบนนะครับแต่นั้น ยู ดี บี แล้วก็ recall กลับเลยครับ
ครับผมนะ recall กลับไปเติมเลือดเติม item นะครับผมกลับมากับบารอนนาชอที่กำลังจะเกิดครับ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นฮะเกมนี้บอกเลยว่า MiTH เล่นยากมากๆครับยากสุดๆเลยครับ มันถึง power spike ของแชมเปี้ยนแล้วครับพี่แบงค์ครับผมตอนนี้
ครับ
damage มันค่อนข้างที่จะจัดครับแล้วก็จาน่าเนี่ยที่เลือกจะเอามาเป็น
ครับ
disable เนี่ยตอนนี้นี่ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับกับจังหวะการใช้บอลซูมของเขานะ
ใช่ครับ บารอนครับผมมาอีกนะฮะ ตอนนี้ Objective ของทางด้าน MiTH ค่อนข้างตึงนะครับ ต้องรอดูว่าจะ pick off ก่อนหรือเปล่า หรือว่าจะแคมป์ได้ดีครับผม และโผล่มาก็ทอมมี่ไม่โดนนะฮะโพกจากทางด้านชีบะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทอมมี่ครับ
เข้าไปเคลียร์
เข้าจากไกสแกนเคลียร์บอร์ดในจุดๆนั้นครับผม
โอ้เจอตาย
แล้วก็เปิดมาจังหวะนี้ครับบูการ์ดผมสตาร์ซีครับผมถึกไว้ก่อนครับผม แล้วก็แฟลตออกมาอีกทีครับผม พยายามจะโซนแต่คีเนมอนผมได้เข้าไปแต่อยู่ในกลางโดของนั้น ยู ดี วี ครับเรียบร้อยผม knock up ไปสองผม เจ เค ลอยลิ้นผมชิบะพยายามจะถอยแต่ยังไงดีครับ เกิดขึ้นมาใหม่ครับผมเนอร์ จี เอ ครับอีกครั้งหนึ่งครับยังไงครับ
ไปแล้ว
แซด ดีครับผมไล่ตามอีกทีผมชิบะครับผมได้อาเชนี่ก็ต้องถอยเหมือนกันครับแต่ ยู ดี บี ก็ค่อนข้างเจ็บครับผมถ้า recall กลับจังหวะนี้ครับก็จะเป็น MiTH ครับผม take advantage กลับคืนมาหรือเปล่าครับแต่ MiTH ก็เจ็บนะครับผมชิบะครับเขามีพยายามโผล่ตัวครับนิดนึงครับ ทำการ push ทางด้านผม minion ตรงกลางออกไปครับทำเลนไว้ก่อนด้านบนนี้ minion ของทางฝั่ง MiTH เนี่ยค่อนข้าง push มาหนักครับแต่ตอนนี้เหมือนว่า ยู ดี บี เนี่ยน่าจะพร้อมแล้วครับ
ครับผมนะบอกเลยว่าเมื่อกี้นี่เป็นจังหวะกล้าได้กล้าเสียของคิเนมอนนะผมมองว่าเขาเป็นชีวิตที่ตายไปแล้วมันค่อนข้างโอเคอะนะที่เข้าไปตัดเลือดของ
ครับ
ยู ดี วี ไปแทบทุกคนเลยนะฮะเข้าไปที่
ครับ
backline ของทางฝั่งของ ยู ดี วี ครับแล้วก็ยิงทำให้บูการ์เนี่ยเกือบตายนะพร้อมกับคนอื่นๆด้วย
ครับผม
ทำให้ตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ contest บารอนนาชอได้ต่อนะครับ
ตอนนี้ครับจากที่
อ่ะ
contest บารอนไม่ได้ก็ต้องมาโซนกันเนี่ยครับว่า ใครนะครับผมจะเสียไปนะฮะ และตอนนี้ครับผมอาเชนนี่ครับเจอครับนะสะดุดทางด้านของของยิซุยไว้เนี่ยแต่ชิซุยไล่เข้าไปผมชิซุยค่อนข้างเจ็บผมพยายามจะล่อซื้อครับผม
ไปแล้ว เร็วมาก
skill ทุกอย่างจากเรื่องตัวของมิดครับผมแล้วตอนนี้จับล็อกดาวน์ไปปูการผมนี่ครับสเปรย์ย้ำมาเลยครับผมเรียบร้อยไปครับผม
เอา
knock up ลงย้ำต่อที่ เจ เค เจ เค ไม่รอดผมทางด้านตัวของฝั่งเยซูเก็บไปครับและด้านนี้ครับได้ต่อที่กิเนมอนกิเนมอนไม่รอดผมใครสาผมโดนคอกีอีกแล้วผมแล้วก็น่าจะเปลี่ยนแผนแล้วครับเข้าตี turret ตรงกลางต่อดีกว่าผมเนื่องจากว่ามิดนี่เสียไปสามตัวครับ
โอ้โห แล้วตอนนี้เป็นจังหวะดันเข้ามาจากทางทีม ยู ดี วี ครับผมเหลือแค่นี้เท่านั้น
เขา จะ ป้องกันเน็กซัสได้ไหมผมละลายก่อนไปครับผมเหลือกันเน็กซัสอยู่คนเดียวผมทางด้านของเจน่าก็ไม่ไหวผมเรียบร้อยไปฮะเป็นทางด้านของฝั่ง ยู ดี วี ครับผมชนะไปในเกมแรกครับ
บอกเลยว่าในการ fight นะครับผมเป็นจังหวะฝืนๆนะถึงแม้ว่าตัวคอกี้เนี่ยจะเอา opposition ไปแล้วนะครับผมที่วาคารี่เข้าไปนะครับแต่ว่าด้วยพลังแห่ง item แล้วก็ของเพื่อนนะครับผม
ครับ
เข้ามาช่วย save จังหวะในการโดน Hextech Ultimatum เนี่ยแล้วกลายเป็นว่าคามิลเนี่ยล้มลงไปเองซะอย่างนั้นนะครับผมทางด้านหลังเข้ามาไม่ทันโดนตัวของทอมมี่ครับเข้าไปไซโคนยกขึ้นมาค้างขวางเอาไว้ถึง
ครับผม
สาม ตัวไม่มี damage follow up นะครับผมทำอะไรต่อไปไม่ได้ครับผมแล้วก็เป็นจังหวะไล่ของ ยู ดี วี และทำให้เกมนี้ได้รับชัยชนะไปครับ
ต้องชมทางด้านตัวเปิดจังหวะแรกอย่างนั้นทอมมี่ผมทำให้ฝั่งเล็กแข้งนะครับยาสุโอะนี่จะใช้ตัวของ knock up ได้ค่อนข้างง่ายผมแล้วก็ดีครับผม damage dealer นะครับของนั้นคอกิครับผม สามารถแบบยิงได้สบายครับผมแม้ว่า เวลาไดเข้าถึงฝั่งคอกินะครับผมคอกิก็จะจ่ายแฟตครับผมมา เหมือนประมาณว่า rotate position มาด้านหลังก่อน แล้วทำให้คนที่ไดเข้ามาเนี่ยอยู่ในกลางดงของด้าน ยู ดี วี ครับผมซึ่งเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไปครับใน
ใช่ครับ อืม
แมตช์นี้ของด้าน MiTH ครับที่พ่ายให้กับด้าน ยู ดี วี ครับ
ครับผมถึงแม้ว่าจะมี Hextech Ultimatum ที่คอยจับอยู่แล้วนะครับผมแต่ปัญหาคือ
ครับ
damage follow up ที่เข้ามาเนี่ยมันมาไม่ทันนะครับ มันโดนขวางไว้โดยตัวของทอมมี่ก็ดีหรือว่าเล็กแห้งก็ดีนะครับ
ครับ
ทำให้อ่าทาง MiTH เนี่ยไม่อยากที่จะสู้ในมุมที่มันแคบ
อืม ครับ
แต่ทาง ยู ดี วี บังคับสู้ในมุมที่แคบตลอด
อืม
นะครับเลยทำให้อ่ามันไม่สามารถที่จะต่อ damage มาได้นะครับผมแล้วอย่างที่กล่าวไว้ว่าการหยิบจันน่าเข้ามาในเกมนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะมีจังหวะที่บอลซูนได้โอเคแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะขวางไว้ได้ไหวจริงๆนั่นแหละนะครับ damage ที่ออกมาจากยาสุโอะมันค่อนข้างที่จะรุนแรงเกินไปครับ
ครับ ครับผม
เอ็ม วี พี ในเกมนี้นะครับผมยกให้ทอมมี่ไปนะครับผม คิว เจ็ด death หนึ่ง assist สิบเอ็ดนะครับมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็จังหวะฉาบฉวยนะครับผมจังหวะเข้ากระทำที่เป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยมันทำให้ยาสุโอะเนี่ยเล่นกับเขาได้ง่ายครับ
ครับนั่นคือ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมในเกมที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลนะ แต่เมื่อกี้เห็น scoreboard ทางด้านโอคามิวนี่ทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับผม
ไคสาก็ไดก็ไปนี่ก็อยู่ในกลางดงโอเค
อืมไคสะมันเป็นตัวที่ต้องกล้าเสียอยู่แล้วครับแต่ว่าปัญหาคือหลังจากที่เขาเข้าไปเนี่ยเอ่อเพื่อนๆเนี่ยต้อง
ครับ
follow up ต้อง follow up ต้อง follow up แต่มันเข้ามาไม่ได้นะครับผมโดนทอมมี่กับเล็กแห้งขวางอยู่ข้างข้างหลังนะครับมันจะดันเข้ามาดันทุรันเข้ามามันก็ไม่ได้ไงเพราะว่ายาซูโอะเนี่ยมันถึง
เข้ามาไม่ได้ ครับ
power spike ของแชมเปี้ยนที่มี item สองชิ้นเนี่ยก็แรงมากๆแทงทีหนึ่งมันคีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่แบงค์ครับตีทีสี่ร้อย
ครับ
แล้ว mage เลือดมีเท่าไหร่เอง
อืม
นะนั่นแหละนะครับผมมันก็จะมีโจทย์อีกนะครับถ้าดันทุรันเข้ามาแล้วไม่สามารถที่จะจัดการกับ backline นะครับผมของทางทีม ยู ดี วี ได้เนี่ยผมมองว่ามันจะยากแล้วแหละนะครับ
ที่น่าแปลกคือ เกมนี้ผมเพิ่งเห็นซิกเนาะจากทางด้าน ยู ดี วี ครับจากเมื่อวานที่ผมพากไปนะครับก็จะไม่มีตัวนี้โผล่มาเลยนะไม่ถูกดับมา
ตัวละครตัวนี้นี่เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยจะโผล่ขึ้นมานะครับผมใน
อืม
pro scene เท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัวของซิงค์นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นตัวที่ยืนเลนได้ดีนะครับคือพูดกันตามตรงเลยตัวมันแบบ ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ว่าเขาเคลียร์ wave ได้นะครับผมวิ่งเข้าไปกดดันศัตรูได้ค่อนข้างจะดีนะครับผมนะแล้วก็ไอ้ skill กาวเนี่ยนะครับมันทำให้ไม่สามารถใช้ skill mobility ได้นะครับ
อืม
นั่นแหละมันก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของซิงค์นะครับผมแล้วก็เลือดเนี่ยรีไวนะครับเข้าไปป่วนแนวหลังได้ดีนะครับตัวละครมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมปั่นป่วนปั่นป่วนไปคือเขาไม่สามารถที่จะฆ่าได้ด้วยตัวเองได้นะครับ
อ่าฮะ ครับผม โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาต่อในเกมที่สองอย่างรวดเร็วครับผมในคู่ระหว่างทางด้าน UD Vessuwan กับทางด้าน MiTH ครับผมในศึก แอล แอล w a r i ครับผม C Icon นะครับผม Thailand Series นะครับผม Pre-Season นั่นเองครับพักกันสักครู่เดี๋ยวครับเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อครับ
สักครู่เดียวครับ